เอา
メンテナンス頼めるか？
ซ่อมให้หน่อยได้ไหม
こりゃまた使い込んできたね。
โอ้โหเอาไปทำอะไรมาเนี่ย
了解、任せといて。
เอาเถอะไม่เป็นไรซ่อมได้แน่นอนอยู่แล้ว
何かあったの？
มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ
なぜだ？
อะไรเหรอ
みんないい顔してるじゃん。
ดูทุกคนมีความสุขแหละ
ミアなんて特にさ。
โดยเฉพาะมีอา
ああ、まあな。
ก็งั้นแหละ เฮ้ยใครเข้ามา นี่คือเข้ามายังไม่ทำอะไรเลยโดน cutscene เฉยเอ้ย อีวามาทำไมเนี่ย บ๊อบแล้วรู้ได้ไงว่าพวกเราอยู่ที่นี่ เฮ้ยหน้าแตกมาเลยว่ะเหมือนเราตอนแรกเลย เหมือนเราตอนเริ่มเกมเลย
あの女、どうしてここに？
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ย
お願い、
ได้โปรด
ジャックを。
แจ็คน่ะ
ジャックを助けて。
ได้โปรดช่วยแจ็คด้วยเรียบร้อย โดนอะไรมาวะเนี่ย เหมือนเราตอนต้นเกมเลยอะ
暴走しかけてる。
เหมือนเธอจะคลั่งนะ
奥に運ぼう。まずは治療が先だ。
เอาเถอะหิ้วเธอไปก่อนแล้วกันช่วยเหลือ กำลังจะบ้าคลั่งนะกำลังจะกลายร่างเป็นเดอะลอส หายละ <laughs> น่าจะให้บัตรบีดไป
気分はどうだ？
รู้สึกยังไงบ้างล่ะ
ごめんなさい。
ต้องขอโทษด้วยนะ
急に押しかけてしまって。
ที่ทำอะไรแบบนั้น
一体何があったの？
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
大聖堂の地下に地下洞窟があるのを知ってる。
พวกคุณ รู้จักเมืองที่อยู่ใต้ดิน
そこで
คาทีดอลหรือเปล่า
何者かに襲われて、
พวกเราถูกโจมตีที่นั่น
ジャックがおとりになって私を。
แจ็คดึงพวกมันไปทางอื่นแล้วก็ ไอ
大丈夫？
ช้าๆก็ได้
襲われたって、
ถูกโจมตีงั้นเหรอ
そんなところで何をしてたんだ。
แล้วพวกเธอไปทำอะไรที่นั่นกันล่ะ
私たちの目的は継承者と神害の癒し。
หน้าที่ของพวกฉันน่ะ คือคอยดูแลผู้สืบทอด
継承者の暴走は今に始まったことじゃない。
มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่ถ้าผู้สืบทอดทั้งหลายจะเริ่มบ้าคลั่ง
誰かが継承者を監視し、暴走の兆候があればいち早くそれを止める必要があった。
มันต้องมีใครคอยทำหน้าที่นี้เพื่อหยุด
継承者はいわば心外を抑え込む器。
เรื่องที่จะเกิดขึ้น ผู้สืบทอดก็คือที่เก็บของภาชนะ
壊れた器を取り替えるしかない。
ถ้าเกิดว่าร่างนั้นแตกสลายไป
だから。
ก็ต้องหาคนมาแทนเพราะงั้น
ハンターをしていたのはそのためか。
แล้วทำไมพวกเธอต้องโจมตีเลเวนแนนด้วย
あらゆる可能性を模索したけど、
พวกฉันเคยคิดมาหลายทางแล้ว
他に方法はなかったの。
แต่ว่าทางเนี้ย
この使命を果たすために。
มันเป็นทางที่เห็นผลมากที่สุด
でも、
มันอาจจะฟังดูแปลกๆนะ
それで許されることではないのも分かってる。
แต่ว่า
私が消える時も、
มันก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำ
この罪とともに。
อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
だから、私は胸に刻む。
เพราะฉะนั้น ฉันจะแบกมันไว้ด้วยตัวเอง
自らの思いのために神骸を守ってくれたすべて、
ฉันไม่เคยจะลืมใบหน้าและความฝัน
彼らの願い。
ของผู้คนที่คอยดูแลลิลิกพวกนั้น
そんな簡単に見つかるものなのか。代わりの器というのは。
แต่ว่ามันไม่ง่ายเลยนะที่จะหาคนมาแทนน่ะ
そのために私たちのような監視を任務とする継承者がいる。
นั่นแหละทำไมพวกเราถึงจะต้องคอยดูแลพวกผู้สืบทอด
継承者だったのか。
ジャックの近くで暴走の兆候を見張り、
เธอก็เป็นผู้สืบทอดอย่างนั้นเหรอ แจ็คน่ะจะคอยดูสภาพร่างกายของผู้สืบทอดว่าเริ่มคลั่งหรือยัง
次の継承者が見つかるまでは私が仮初めの器となる。
ถ้าเริ่มบ้าคลั่งแล้วฉันจะเป็นตัวแทนสำรองจนกว่าจะหาคนใหม่ได้
私の歌には暴走を一時的に抑える力があるから。
เสียงเพลงของฉันน่ะ สามารถหยุดความบ้าคลั่งได้ชั่วคราว
かりそめの器。
ตัวแทนอย่างนั้นเหรอ
あれは
อย่างนี้นี่เอง
そういうことだったのか。
ฉันเริ่มจะเข้าใจมันแล้วล่ะ
地下洞窟にいたのも、
ผู้สืบทอดที่หลับไหลอยู่ภายใต้เมืองคาทิดอล
その先の棺に眠る継承者の状態を確認しに行くためだった。
พวกเรากำลังจะไปเช็คที่นั่น
こんなこと
ฉันรู้ว่า
頼めたきりじゃないのは分かってる。
อาจจะไม่สมควรที่จะขอร้องพวกคุณแต่ว่า
でも。
โหจะตายให้ได้เลย
お前はここで休んでいろ。
เข้าใจแล้ว
ジャックは
เธอพักผ่อนเถอะ
必ず助け出す。
เดี๋ยวพวกเราจะไปช่วยแจ็คเองฉันสัญญา ยิ้ม <laughs> แต่ว่าก่อนอื่นเลยฉันมีคำถาม
最後に一つだけ教えてくれ。その先に眠る継承者の正体を
ผู้สืบทอดที่อยู่ภายใต้เมืองคาทิดอล
お前は知っているのか。
เธอรู้เปล่าว่าเขาชื่ออะไร
あなたたちも名前くらいは聞いたことがあるかもしれない。
ฉันรู้เขาเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์
レブナントの研究に携わり、
ที่คิดค้นเรื่อง Revenant แล้วก็เป็นหนึ่งใน
クイーン計画に深く関わった
คนทำงานในโปรเจกต์ควีน
重曹ミド。
ชื่อของเขาคือ จูโซมิโด
だ
อะไรนะ มิโดงั้นเหรอ
知ってるの？
รู้จักเขางั้นเหรอ
俺を、
หมอนั่นน่ะ
俺たち家族を
ขายพวกเรา
売った男だ。
ทั้งฉันแล้วก็ครอบครัวเลยอ้าว <laughs> มีประเด็นกับยาคุโมะว่ะ มาเราไปตามหามิโดกันดีกว่านะ นี่อะไรวะเนี่ยอ๋อมันโยกลิฟต์ขึ้นมา
この先の地下
ต้องลงไปข้างล่างเหรอเนี่ย
継承者。
เอ้ยจะ
一休み。
<laughs> บีอาร์ไม่ลงมาเอาทำไมเสื้อลอยวะ <laughs> ลิฟต์มันลงเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเสื้อนี่ลอยขึ้นเลยบ้าเลย <laughs> เหมือนเขาเลยเอ้ยแต่มันก็เท่ดีนะ คล้ายๆปีกเหล็กอะเท่ดีเหมือนกันนะใช้ได้อะเนี่ย มาเรามาตามหามิโดนะว่า เขาอยู่ไหนกัน ออกได้ออกทางนี้
急に崩れてきたりしないよね。
เอา บีอาลงมาเมื่อไหร่เนี่ย
扉が開いているみたい。
ลงมาเร็วนะเราอะ เฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนน้ำตก ได้ยินเสียงเหมือนน้ำตก Ashen Cavern Area E E <laughs> อะไรวะอ่านไม่ทัน เซลาแมปแบบ ปื๊บเปิดแมปโอเคเปิดได้แค่นี้เองเหรอวะ บ้าเลย ไปได้สองทางว่ะ ไอ้ทางนี้เหมือนตันทางนี้เหมือนจะตัน
ロスト、
โอ้โห
すぐそこよ。
นอกจากตันแล้วมันยังจะมีอย่างอื่นอยู่อีกด้วย เฮ้ยโหสองตัวเดี๋ยวสองตัวสองตัว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เอาไป ตายตาย ทำอะไร โหท่ามันเบา ท่ามันเบาจ้าดเอาออกเลยอะเอา อันไหนใส่เข้าไปดีวะเอาอันนี้ใส่เข้าไปแหละน่าจะดีนะโอเคจัดท่าเรียบร้อย
知ってて助けてくれた。それって。
ของมีอานี่ว่ะอันเทมิสเวสทีก บีอาร์เธอมาทำตกไว้แถวนี้ด้วยเหรอเนี่ย เอา <laughs> พอมาอีกทางปุ๊บเจอ cutscene เลย เฮ้ยนี่ไงแจ็ค เจอแจ็คแล้ว
エヴァ、聞こえるか？
อีวาได้ยินฉันหรือเปล่าเนี่ย
正気が濃すぎて通じないか。
โถ่เว้ย แถวนี้มีแต่พิษทั้งนั้นเลย
安心しろ。別に
ใจเย็นก่อน
争いに来たわけじゃない。
พวกเราไม่ได้จะมาสู้กับนายหรอกนะ
助けに来たんだよ。
กองหนุนไงล่ะ
あんたの連れに頼まれてな。
คนของนายส่งพวกฉันมาน่ะ เอวางั้นเหรอ งั้นเหรอ
無事に逃げ延びたか。
อย่างน้อยเธอก็ปลอดภัยอะนะ ถึงกับทำดาบหล่น
言いたいことはいろいろあるけど、
ฉันมีเรื่องที่ต้องคุยกับนายเยอะเลยแต่ว่า
一つだけ。ニコラのこと
เรื่องที่คอยดูแลนิโคล่าน่ะ
気にかけてくれてありがとう。
ฉันต้องขอขอบคุณมากเลยนะ เฮ้าไม่โกรธแล้ววะมีอาไม่โกรธแล้ววะ
礼を言われる筋合いはない。
ไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันหรอก
何者なの？
ใครงั้นเหรอ
あなたたちを襲ったのは。
คนที่โจมตีนายน่ะ
本来ならばありえないことが起きた。
บางที มันอาจจะไม่น่าเชื่อก็ได้นะ
封印したはずの継承者が
ไม่เคยมีผู้สืบทอดคนไหน
棺の外に出ることなど。
หลบหนีจากผนึกคลิปได้เลย
継承者だと。
ผู้สืบทอดงั้นเหรอ
まさかミドーに襲われたっていうのか。
นายจะบอกว่ามิโดโจมตีนายงั้นเหรอ
エヴァから聞いたのか。
เอวาบอกพวกนายแล้วเหรอ
なら話は早い。
ทางการเรื่องมันก็ง่ายเลย
奴の体から
มันแปลกจริงๆนะ
侵害の反応が一切感じられなかった。
ฉันสัมผัสถึงภาชนะที่อยู่ในตัวของมิโดไม่ได้เลย
棺は間違いなく今もなお維持されている。
แต่ว่า คลิปมันก็ยังทำงานตามปกติอยู่
まんまと騙されていったというわけだ。
待て、
ฉันต้องไปจัดการให้มันจบเรื่องนี้
どこ行く？
เดี๋ยวก่อนนายจะไปไหนอะ
エヴァの体内に保管していた複数の侵害が
มิโน่อะ มันเอาภาชนะออกมาจากตัวของเอวาแล้ว
ミドに奪われた。あの男を野放しにするわけにはい
ฉันจะต้องไปหยุดเขาให้ได้ ไม่ว่าจะต้องเสียอะไรก็ตาม เอ้า มันดึง relic ออกจากตัวเอวาไปแล้วนะผมเรียก relic แล้วกันนะให้มันทับศัพท์ไปเลยแล้วกัน
俺たちも行こう。
พวกเราตามเขาไปเถอะ
嫌な予感がする。
มันน่าจะดูแย่แล้วเนี่ย เอาว่ะก็คือ เหมือนมิโดนะครับที่มี relic อยู่ในตัว ปกติแล้วคนผู้สืบทอดที่มี relic อยู่ในตัวเนี่ยจะต้อง ถูกผนึกอยู่ในคลิปนะครับหรือว่าอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งซึ่งไม่สามารถออกมาได้นะแต่ว่า แจ็คบอกว่ามิโดมันหลุดออกมาได้นะคือมันหนีออกมาได้แต่ว่ามันสัมผัสถึง relic ในตัวของมิโดไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าคลิปเนี่ยมันก็ยังทำงานตามปกติอยู่แสดงว่า มิโดเนี่ยมันอาจจะ เอา relic ออกจากตัวมันเองแล้วไปยัดให้คนอื่นหรือเปล่าแล้วก็ขโมย relic ของอีวาออกไปนะครับ อันนี้ต้องรอดูอีกทีนึงแล้วว่ายังไง แต่ตัวข้างหน้าเนี่ยต้องโดนก่อนนะไอตัวนี้ต้องโดนก่อนเลย เฮ้ยมันยิงเอ้ยแรก มีอายิง <laughs> ลอยไปอย่างช้าๆเอ้ย ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี เอา มีอายิงตายก่อนแล้ว <laughs> บ้าเลย ก่อนอื่นเลยก็ต้องเปิดแมปก่อนสินะเฮ้ยเวสทีก
使えるものは使わないとね。高いとこの敵、
เดี๋ยว ลงไปเอาเวสทีกก่อน
厄介ね。
มันอยู่เอ้ามันอยู่ข้างในอ่ะมันอยู่ข้างหลัง อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ยิงมันยิงมันโอเค อันนี้ลงไม่ได้อันนี้ลงก็ตาย อันนี้ลงก็ตายเฮ้ย เอาไปเลย เรียบร้อยพลังแห่งการกวาด
あの上、何か見えない。やるわね。
ここが私の住処。
すごいもの見つけたわね。
今は私しかいないから、だけ。
モンスターがどんどん出てくる。
เอาไปกิน
<laughs>
โอ้โห ยืนรอในห้องกว้าง บอสแน่นอน <laughs> พร้อมยังวะ <laughs> น่าจะได้อยู่ เมื่อกี้เพิ่ง save ไปน่าจะได้อยู่ ถึงเราจะเสียเลือดไปนิดนึง แต่มันก็น่าจะได้อยู่ หรือเปล่า <laughs> เอาเป็นว่า buff ก่อนละกัน <laughs> มาพร้อม มาเลยเอ้ยโอ้โหเป้าหมายมันชัดเจนอีกแล้ว เฮ้ย เอ้ยไม่ได้เอ้ยโอ้โหไว ไว ไว ไวจัด หูมันแทงไวมาก เอ้ยโอ้โหเอาอีกแล้วโดนท่านี้ตลอดเลย ไม่ได้กิน ฟันล้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟสสองเฟสสองเฟสสอง <laughs> เอาแล้วเอาแล้วระเบิดเฟสสองเอ้ยโอ้โหมันมาเมื่อไหร่โอ้ อย่ามันมาเมื่อไหร่ มาเมื่อไหร่แต่โอ้ เอ้ยจะตายจะตายอย่าได้เวลาไม่รอด ชุบหน่อยชุบหน่อย ตายอีกแล้ว <laughs> บ้าเอ้ยมันไวจัดเลย มาแล้ว เอาไปกินเอ้ยโหยังโดนอีกเหรอ <laughs> ยังโดนอีกเหรอเอ้ยโหมันหลบได้ไม่โดน โอ้โหมันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วเปลี่ยนเป้าหมาย เอาไปกินเอาไปกินเอาล้มล้มล้ม เฟสสองแล้วเฟสสอง <laughs> เฟสสองมาเฟสสองมาเฮ้ยโอ้โหมันเอามีอาก่อนโอเค เอ้ย หนักหน่วงเฮ้ย เอ้ยเอ้ยอย่า บีบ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  บีบบีบโอเคเอามีอายิงมีอาเอ้ยโอ้โห น่าสัตว์
疲れた。
มีอาปิด <laughs> บาย
ケツい。
เวสทีกนี่
まさか、さっきのロスト。
เดี๋ยวก่อนนะ มันทิ้งเอาไว้ก่อนที่จะหายไปงั้นเหรอ เอ้าไอตัวบอสนี่มีเวสทีกตกด้วยว่ะ เอ้า เข้าสู่ความทรงจำเฉย บ้าเอ้ย
この人が君たちを引き取ってくれることになった
นี่คือคนมีโดนะ
御堂さんだ。
พวกเขาละจะพาพวกเราเข้าไปข้างในล่ะ
なんか苦手かも。
ฉันว่าเราไม่ควรตามเขาเข้าไปนะ
顔が笑ってないっていうか。
ดูรอยยิ้มเขาสิ ทำไม รอยยิ้มน่ากลัวเหรอ
全ての始まりだったんだ。
นี่น่ะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง จุดเริ่มต้นอะไรวะ เฮ้ยประตูเปิด เฮ้ยในนั้นเห็นคนยืนอยู่นะครับ3 คนเหรอหรือ2 คน
ここには入るなと言っておいた。
ฉันว่าฉันบอกเธอแล้วนะว่าอย่าเข้ามาที่นี่
これ、
อะไรเนี่ย
あいつに何をしたんだよ。
นี่แกทำอะไรลงไป
何も心配することはない。
ไม่เห็นมีอะไรต้องกังวลเลย
ちょっとした好奇心さ。
ฉันก็แค่
君たち、
ทำการทดลองสิ่งที่ฉันค้นคว้าขึ้นมาได้
より高度な存在に生まれ変わるんだ。
นายน่ะกำลังจะได้กลายเป็นสิ่งที่สุดยอดแล้วนะ
いたんだ。
ไอหมอนี่มันยิ้มไปแล้วก็พูด
おもちゃを遊ぶ子供のように。
อย่ากับว่าเด็กที่ได้ของเล่นใหม่อย่างนั้นแหละ มันทดลองกับเด็กเหรอ คือรับเด็กกำพร้ามาทดลองอย่างเงี้ยเหรอ ทีนี้มันชั่วช้าสามานเหลือเกิน
おはよう。
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
気分はどうかな？
เด็กๆของฉัน
私の子供たち、喜んでくれ。
พวกเธอควรต้องดีใจแล้วก็จัดงานฉลองกันนะในวันนี้
私たちの研究は新たなフェーズに突入する。
ให้กับการค้นคว้าครั้งใหม่
さあ、祝おう。
เอาสิ
再会のこの日を。
มาฉลองมาสนุกกันเลย
たたえよう、好奇心の力を。君たちはさらなる進化の階段を上る。
สำหรับการที่พวกเธอได้ก้าวข้ามผ่านการพัฒนาไปแล้ว สรุปคือไอ้พวกนี้โดนทดลองกลายเป็น Revenant มั้ยหรือว่ากลายเป็น The Lost อะไรสักอย่าง ไอ้หมอมิโดบ้านี่มันจับคนไปทดลองเล่น เฮ้ย ตอนประตูเปิดมันมีเสียงร้อง ตอนประตูเปิดมีเสียงร้องแบบร้องแบบเจ็บปวด
ミドは表向きは高名な科学者だった。
ไอหมอนั่น มันทำท่าดีใจอย่างกับทำอะไรที่สุดยอดได้สำเร็จ
裏では俺たち孤児を実験台に改良しては
พวกมัน
奴隷兵士として売りさばいていた。
ใช้เราในการทดลองอย่างกับหมู แล้วก็
ひどい。
ทำเหมือนเราไม่ใช่คน
奴はいつも言っていた。
ใจร้าย พวกมันพูดเสมอว่า
人類は未来への橋に過ぎねえと。
มนุษย์น่ะจะก้าวข้ามผ่านก้อนหินไปสู่อนาคตได้
好奇心は人類を進化に導く賢者の石だと。
จะต้องมีทั้งความรู้ แล้วก็วิวัฒนาการ
奴の実験は続いていたんだ。
การทดลองของมันไม่มีวันจบสิ้นหรอก
ここで
มันใช้เพื่อนของฉัน
俺の仲間たちを犠牲にして。
คนแล้วคนเล่า ทำอย่างกับพวกเขาเป็นสิ่งของ
ミド。
มิโด
あいつだけは絶対に。
ไอ้บ้านั่นฉันจะเป็นคนจัดการมันเอง แล้วก็ได้ไอ้นี่มา Dark Knight นะครับ นี่คือจบตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ย มีไอ้ที่เราตายไว้ตกอยู่ <laughs> เกือบลืมเป็นแสนแล้วเนี่ย เฮ้ยมันมีรูปมนุษย์อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเรา warp ไปนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปประตูตรงนี้นะที่ตอนแรกมันเปิดไม่ได้ ผมว่ามันน่าจะเปิดได้แล้วแหละ ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็น shortcut นะผมเดินหาแล้วมันเปิดไม่ได้ เฮ้ยพี่มาทำอะไรเนี่ย
君か持ち主だが何やつ。
ส่ง quest เฮ้ยให้ map มาว่ะเป็น map ด่านพิเศษนะครับ เราต้อง เอาไปลงเพื่อเก็บ เลเวล6มันไอหมอนะมันเฝ้าประตูอีกแล้วอะ
全力で行くわ。
หมอนี้มันเฝ้าประตูอีกแล้วอะ
気をつけて。強そうなロストがいる。
มันน่าจะแข็งแกร่งใช่มันแข็งแกร่งเราเจอมันมารอบนึงแล้วไงจำไม่ได้เหรอ เฮ้ย มันยิงมันยิงมันนั่นแหละสุดยอดเราไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ <laughs> ต้องทำอะไรทั้งนั้น
使えるものは使わないとね。よし、開いたね。
เอ้าใช้ dog tag เปิดประตู dog tag เนี่ยนะใช้เปิดประตูเอามาลูดเหรอ เอามาลูดตรงกลางอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยมันมีทางขึ้นว่ะ เราลงมาใต้ดินแต่ว่ามันมีทางขึ้น หรือว่ามี map ต่อ ถ้ามันไป map ใหม่นี่ผมต้องตัด part นะเพราะว่าไม่งั้นมันจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันโหมันขึ้นหลายชั้นอยู่เหมือนกันนะ โอ้นี่ขึ้นเท่าขึ้นลิฟต์เลยปะเนี่ย
トゲが赤い。これが発火の原因ってわけ。
เฮ้ย City of Falling Flame ว่ะ map ใหม่เลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมตัด part ไปตรงนี้ก่อนละกันนะครับแต่ว่าผมจะเล่นต่อนะครับ ว่า เพิ่งจะแป๊บเดียวนะผมว่ามันเพิ่งจะแป๊บเดียวเอง แต่ว่า จริงๆมันนานแหละแต่ว่าพอไปตัดเนี่ยมันน่าจะแป๊บเดียวนะครับแล้วผมยังอยากเล่นต่ออยู่ โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับกับเมืองที่ไฟไหม้นี้นะไฟมันตกมาจากไหนวะเนี่ย มันลงมาจากไหนเนี่ย <laughs> ตรงนี้ก็ไม่มีตึกก็หน่อยโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายทุกคนนะครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ